สี่เทคนิคนี้ค่ะจะช่วยทำให้เราค่ะหลุดพ้นจากตัวตนเก่านะคะ สิ่งนี้สรุปโดย Dr.Joe Dispenza ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ยังจมอยู่ในลูปการที่เป็นตัวตนเดิมคนเดิมที่คุณทุกข์แบบเดิมๆมีพฤติกรรมที่เหนี่ยวรั้งจิตวิญญาณของคุณอยู่ คุณต้องดูวิดีโอตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้น สี่ เทคนิคที่สรุปโดย Dr.Joe Dispenza นี้ได้กล่าวไว้นะคะ อันที่หนึ่งเลยนะคะ การที่คุณตื่นรู้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่จะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากวงจรตัวตนเก่า อันที่หนึ่งก็คือคุณต้องอยู่ในปัจจุบันขณะให้ได้ เมื่อคุณมีสตินะคะ อยู่กับปัจจุบันขณะนะคะ ปัจจุบันขณะนี้คือของขวัญที่ดีที่สุดที่ทำให้คุณระลึกระลึกแล้วก็รู้ตัวทั่วพร้อมค่ะว่าอะไรที่เป็นตัวทำให้คุณนะคะ กลับไปเป็นตัวตนเก่า สติมาปัจจุบันขณะเกิด เมื่อปัจจุบันขณะเกิด คุณก็จะเกิดการเขาเรียก awareness ตระหนักรู้ค่ะว่านี่ฉันต้องอยู่กับปัจจุบันขณะนะคะ สเต็ปที่สองก็คือว่า คุณจะต้อง set intention ค่ะ ว่าอะไรคือตัวตนใหม่ของคุณ คุณต้องเห็นภาพให้ชัดค่ะว่านี่คือเป้าประสงค์นะคะ ที่คุณตั้งเจตจำนง และนี่คือสิ่งที่เป็นตัวตนใหม่ที่คุณจะไป และเมื่อคุณเห็นแบบนี้คุณอยู่กับปัจจุบันขณะ แล้วก็ล้อไปตามกับ intention ที่คุณตั้งเป้าหมาย หรือเจตนาที่จะเป็นตัวตนใหม่นะคะ อยู่แบบนี้เรื่อยๆในทุกๆวันนะคะ ตัวตนคุณก็จะค่อยเปลี่ยนแปลง และอันที่สาม สเต็ปที่สามนะคะ เมื่อคุณมีสติ และคุณ set intention และคุณเห็นภาพชัดแล้ว อันที่สามก็คือคุณค่อยๆปล่อยพลังงานลบค่ะ อะไรที่เป็นตัวทำให้คุณฉุดรั้งตัวคุณไปเป็นตัวตนเก่า อารมณ์ความรู้สึกแบบไหนนะคะ ซึ่งทำให้คุณน่ะติด <coughs> ฉุดรั้งคุณให้เป็นตัวตนเก่า คุณมีสติ คุณระลึก และคุณรู้ตัวค่ะ คุณยอมรับ และคุณก็กลับใหม่ค่ะ มาสร้างอารมณ์ใหม่ พลังงานใหม่ค่ะ ที่สดใสร่าเริง ด้วยความรัก ด้วยความสนุก ด้วยความหลงใหล ด้วยความตื่นเต้น ด้วยความสงบสุขภายในหัวใจ ส่งพลังงานใหม่ออกมา และเคลียร์พลังงานลบอันเก่าๆออกไป และสเต็ปที่สี่นะคะ นั่นก็คือว่าคุณจะต้อง สร้างอนาคตใหม่ในปัจจุบันขณะ นั่นคือการทำสมาธิสำคัญมากๆ ในทุกๆคืนนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก่อนนอนเป็นช่วงเวลาที่สมองของคุณนะคะ เจน brainwave ที่ชื่อว่า Theta Brainwave ออกมานะคะ เป็นประตูเปิดสู่จิตใต้สำนึกของคุณ และเมื่อคุณเห็นภาพอนาคตใหม่ ซึ่งเกิดตั้งแต่ปัจจุบันขณะแล้ว และคุณ gratitude คุณขอบคุณ คุณเห็นภาพนั้น คุณเชื่อศรัทธา คุณรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วณปัจจุบันขณะ และคุณเพียรทำแบบนี้ในทุกๆวัน จะทำให้คุณนะคะ สร้างสนามพลังใหม่ ก็คือตัวตนใหม่นะคะ ในทุกๆวัน และเมื่อคุณทำได้ สี่ สเต็ปนี้ แล้วคุณทำทุกๆวันนะคะ สรุปสติอันที่หนึ่งก็คือว่ามีสติถูกไหม และอยู่กับปัจจุบันขณะ อันที่สองก็คือว่าอะไรที่คุณเห็นภาพ อะไรคือ intention Set intention ให้ชัดและไปให้ถึงตรงนั้นทำให้มันสอดคล้องการกระทำในทุกๆวัน ไปให้ถึงการตั้งเจตนาใหม่ของคุณ อันที่สาม พลังงานลบอะไรที่มันขัดขวางเหนี่ยวรั้งจิตวิญญาณของฉัน มีสติกลับมาใส่พลังงานใหม่ อารมณ์ใหม่ความรู้สึกใหม่ออกไป และอันที่สี่ค่ะ ก่อนนอนสิ่งที่คุณต้องทำก็คือการเซตตัวตนใหม่ในปัจจุบันขณะนะคะ ก็คือสร้างอนาคตใหม่ในปัจจุบันขณะ ด้วยภาพ visualization นะคะ มองให้เห็นภาพว่าอะไรคือตัวตนใหม่ gratitude ขอบคุณสำนึกคุณเหมือนคุณได้มันมาแล้วจริงๆ และถ้าคุณทำอย่างนี้ สี่ สเต็ปในทุกๆวัน ทีละเล็กละน้อย ทีละเล็กละน้อย ตัวตนใหม่ตั้งแต่คุณเปลี่ยนวันที่หนึ่ง คุณจะเปลี่ยนทั้งอาทิตย์ของคุณ คุณจะเปลี่ยนทั้งเดือนนั้นของคุณ แล้วคุณก็จะเปลี่ยนทั้งปีนั้นของคุณ และถ้าคุณทำแบบนี้ได้ทั้งชีวิต คุณเปลี่ยนไปเป็นคนใหม่แน่นอน เอาไปทำกันดูนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอสาระแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงานจิตวิญญาณกฎแรงดึงดูดนะคะ สามารถติดตามหวายได้จริงๆนะคะ ในช่อง TikTok Facebook และ YouTube ค่ะ ที่ชื่อว่า Minim Studio วันนี้ไปแล้วค่ะ